ในช่วงที่เก็บพริกเนี่ย ก็จะเป็นโอกาส ในการที่จะตัดแต่งกิ่งเขาด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Prom Garden Family นะครับ แล้วก็พ่อทิศนะครับ วันนี้จะมาดูแลในส่วนของ พริกนะครับ ที่เราปลูกไว้แล้วก็ เก็บ พริกครับ เอาไปตำน้ำพริกดีกว่านะครับ ต้นพริกนี้ปลูก ไว้นานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็คือ เรา เพาะจากเมล็ดเลยนะครับ ก็คือซื้อพริกมากิน แล้วก็ มันเหลือนะครับ ก็เลยลองแกะเม็ดลงมาเพาะดูจนเดี๋ยวนี้ต้นขนาดนี้แล้วนะครับ ผมไว้ความสูงให้อยู่ระดับสายตานะครับ แล้วก็ไม่ยอมให้เขาสูงกว่านั้น แล้วก็จะคอยแต่ง ยอด นะครับ แล้วก็เขาก็จะแตกพุ่มนะครับ ตอนนี้ก็คือดกมากเลย แต่นี้พอต้นเขาสูงหน่อยเขาก็จะเริ่มเอ็นนะครับ ผมก็ หาไม้มาปัก ค้ำยันเขาหน่อยนะครับ จะได้เป็นพุ่ม ไม่โอนไปเอ็นมา เอาจริงๆผมแทบจะไม่ได้ดูแลอะไรเขามากมายเลยนะครับ ในภาวะปกติเนี่ย ก็คือ รดน้ำ นะครับ แล้วก็พอดีว่าบ่อ ที่เราปลูกเนี่ยอยู่ติดกับ บ้านไก่นะครับ ก็จะมี แกลบแล้วก็ผสมขี้ไก่ บ้างนะครับ ที่ผมจะ โกย ใส่ลงไป ในดินนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันยังไม่ได้หมักหรอกครับ แต่ว่ามันไม่ได้มากพอที่มันจะทำให้เกิดกระบวนการหมักและเกิดความร้อนอะไรนะครับ แล้วมันทับถมลงไปเรื่อยๆเนี่ย ในส่วนที่มันลงไปก่อนเนี่ย มันก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะ ผมคิดว่านะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาโตแล้วก็ บำรุงดอกผลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อีกอย่างนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนช่วยพอสมควรเลยก็คือในส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นะผมก็จะใช้รด พืชผักผลไม้ไม่ว่าจะเป็นกระถางหรือว่าแปลงปลูกผมอยู่เป็นประจำเลยนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการไปช่วยในการย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับเพื่อให้เป็นธาตุอาหาร ก็จะทำให้พืชเนี่ยได้รับธาตุอาหารเจริญเติบโตแข็งแรงรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะ เก็บพริกในช่วงที่เก็บพริกเนี่ย ก็จะเป็นโอกาส ในการที่จะตัดแต่งกิ่งเขาด้วยนะครับ กิ่งเก่าที่ เราเคยเก็บผลผลิตไปแล้วแล้วคิดว่ามัน น่าจะไม่ออกผลผลิตแล้วเนี่ยแห้งๆเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยผมก็จะตัดออกเลยนะครับ ก็จะเป็นการเก็บพริกแล้วก็จะเป็นการที่เราจะได้ตัดแต่งกิ่งไปในตัว นะครับ การตัดแต่งต้นพริกเนี่ย ผมคิดว่าสำคัญมากนะครับ หนึ่งคือทำให้ต้นเขาไม่โทรมนะครับแล้วก็ในส่วนการตัดแต่งกิ่งไปแล้วเนี่ยทำให้ กิ่งเขาแตกออกมาใหม่นะครับจะได้ พริก ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ การดูแลพริกที่บ้านผมนี่ก็แบบบ้านๆเลยนะครับ ไม่ได้มีหลักวิชาการอะไรทั้งสิ้น <laughs> นะครับ แต่เห็นว่าได้ผลดีก็เลยเอามาแชร์นะครับ ก็คือในส่วนของโคนต้นนะครับ นะควรจะให้โล่งเลยนะครับ อย่าให้ มีใบ มากเกินไปนะครับก็คือตัดแต่งโคนต้นเนี่ยให้โล่งเลยให้แสงแดดส่องถึงนะครับมันก็จะช่วยป้องกันในส่วนของ แมลง โรคต่างๆได้นะครับ ก็บางส่วนนะครับ ยังเก็บไม่หมดต้นเลยนะครับก็ไม่เป็นไรคาไว้ก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวจะใช้กินเองด้วยแจกจ่ายเพื่อนบ้านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe ให้น้องพร้อมทุกช่องทางเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ